สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน ในคลิปนี้ครับ มีท่านผู้ดูท่านหนึ่งถามผมว่า เอา Simbrief โหลดเข้าไปในเครื่องบินยังไง ผมก็เลยคิดว่าจะทำเป็นคลิปไว้ให้ทุกท่านได้ดูครับ ก่อนที่จะเริ่มคลิป ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเราไปที่ Simbrief ครับ ไปเริ่มกรอก Flight plan กันก่อน ผม ผมข้ามขั้นตอนของการลงทะเบียนแล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ ทุกท่านสามารถลงทะเบียนเข้าไปใช้ได้ฟรีครับ แล้วก็ล็อกอินเข้ามา เสร็จแล้วกดสร้าง Flight plan เลยครับ New Flight ผมจะบินด้วยเครื่องบิน เอ สามสองศูนย์ Neo Init Build ครับ ที่มาจากโปรแกรมเนาะ จะได้มองกันง่ายๆครับ ผมสร้าง Flight plan ไป วี ที บี เอส ครับ สุวรรณภูมิ ไปภูเก็ต วี ที เอส พี call sign ผมเป็นไทย เจ็ดสองเก้า Aircraft Type ก็คือ เอ สองศูนย์ เอ็น Airframe เป็น Init Build ครับ สิ่งที่ต้องกรอกต่อไปคือ ขึ้นจากรันเวย์ไหน ศูนย์สองซ้ายก็ได้ แล้วก็ลง ศูนย์เก้า เหรอ ก่อนที่จะรู้ว่าลงรันเวย์อะไร ขอไปดูชาร์ตหน่อยครับว่า ไอ แอล เอส เป็นรันเวย์ไหนเนาะ เปิด Navigraph Chart ขึ้นมาครับ วี ที พี เอส Search เอาเลย วี ที เอส พี สิ ภูเก็ต International Airport คลิกที่เปิดชาร์ตขึ้นมาครับ ดู Approach Chart เลย ไอ แอล เอส เป็น สองเจ็ด ครับ ส่วน ศูนย์เก้า เป็น ไอ เอ็น พี ผมก็จะเลือกลง ไอ แอล เอส เนาะ กลับไปที่ Simbrief ครับ เปลี่ยนรันเวย์ขาลงเป็น สองเจ็ด ให้เขาหา SID หรือ STAR ใหม่ตอบ yes ครับ เรียบร้อย แล้วก็กด generate flight เลยครับ ผมไม่ก็ผมยังไม่ระบุค่าอื่นๆนะครับ ให้มันเป็นออโต้ไว้ก่อน generate ไปเลย ก็จะได้ Flight plan ขึ้นมาครับ สิ่งที่ผมจะดูอีกอันคือ ความสูงที่เขาให้มามัน สามหมื่นแปดพัน เนาะ มันสูงอะ่ะ ผมไม่ค่อยบินสูงขนาดนี้ ผมส่วนใหญ่ผมก็บินไม่เกิน สามหมื่นสี่พัน ครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะลดความสูงลงหน่อยหนึ่ง ผมอยากบิน สามหมื่นสองพัน แล้วกัน ผมก็ edit flight ครับ ที่ผมไม่อยากบินสูงๆ เพราะว่าผมเคยบินแล้วเครื่องบินขึ้นไม่ถึง หรือว่ากว่าจะถึงจุด cruising นะครับ มันก็ใกล้จะถึง top of descent แล้ว มันมันระยะห่างมันน้อยไปหน่อย ผมก็เลยเลือกที่จะบินต่ำลงมาหน่อย มาตรงนี้ครับ optional entry เนาะ ตรง altitude ใส่เป็น สามสองศูนย์ แล้วก็คลิก generate อีกครั้งครับ แค่นี้ Flight Plan จาก Simbrief ก็พร้อมที่จะโหลดเข้าไปในเครื่องแล้วครับ เราก็กลับไปที่โปรแกรมเนาะ เลือก Free Flight เลยครับ เครื่องบินเป็น Airbus เอ สาม สอง ศูนย์ Neo ของ Init Build เรียบร้อยแล้ว ก็เลือก Runway ไม่ใช่สิ เลือกสนามบินต้นทางครับ วี ที เอส พี มัวแล้วผม วี ที บี เอส สี่ Bangkok สุวรรณภูมิ โอเค เราจะขึ้น ศูนย์สอง ซ้ายเนาะ ผมก็จะเลือกขึ้นจาก ศูนย์สอง ซ้ายจะอยู่ตรงนี้ครับ ผมก็จะเลือกเกตใกล้ๆหน่อย Medium อันนี้ก็ Medium Medium เอาสี่ก็ได้ครับ เอฟ สี่ Set as departure เลย แล้วก็ Start Flight รอสักครู่ครับ พอเกิดแล้วก็กดคลิก Ready to Fly เลยครับ เสร็จแล้วก็บังคับตัว Pilot เนาะ ไปเอาไม้รองล้อออกครับ เอาชอล์กออก เอาภาพคลุมเครื่องบินออกไป แล้วก็กด Shift C ครับ เข้าไปในเครื่อง แล้วก็เพื่อความสมจริงครับ ไปที่ iPad ตอนนี้ตัวงวงช้างมันยังไม่ต่อ เราก็ไปบังไปกำหนดให้มันต่อ Jetway ไว้ก่อน ไปที่ Ground ครับ เลือก Toggle Jetway งวงช้างก็มาต่อ ถ้าเราอยากได้พวกรถขนสัมภาระอะไรเราก็เลือกเพิ่มเข้าไปครับ Toggle Catering รถส่งอาหารเนาะ Toggle Luggage รถขนกระเป๋า อีกสองคันเขาก็จะเข้ามา ประตูเครื่องก็จะเปิดอัตโนมัติ เสร็จแล้วก็ เปิดแบตเตอรี่เลยครับ ต่อ external power เปิดระบบ navigation เตรียมเครื่องให้พร้อมไว้ก็ได้ครับ Nav and Logo on Wing on Strobe Auto ไปที่ห้องโดยสารครับ Emergency Exit Light No Smoking แล้วก็ Seat Belt เสร็จแล้วเป็นขั้นตอนการดึงข้อมูลจาก SimBrief เข้ามานะครับ อันแรกที่ต้องดึงก็คือ ข้างบนนี้ครับ เอส พี ก็คือ SimBrief Panel เนาะ คลิกเข้าไปครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ตั้งค่าครับ ให้ไปที่ Setting เอา Username จาก SimBrief มาใส่ Username จาก SimBrief อยู่ตรงไหน เราย้อนกลับไปที่ SimBrief กันครับ จากหน้า SimBrief ครับ เราไปดูตรง Account Setting ที่อยู่เมนูด้านซ้ายครับ คลิกเข้าไป User จะอยู่ตรงตรงนี้ครับ Alias หรือวงเล็บ Username แล้วก็กดคลิกตรงนี้เพื่อคัดลอกครับ แล้วก็กลับไปที่โปรแกรมใส่เข้าไปใน username ตรงนี้ แล้วก็กด Save ก็จะเป็นการ Setting SimBrief Panel ตรงนี้เรียบร้อยครับ กลับไปที่แพรเลือก Fetch มันก็จะโหลดข้อมูลจาก SimBrief เข้ามา อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ ที่โหลดจาก SimBrief ได้ จุดที่สองก็คือปิดไปก่อน ที่ iPad ครับ จุดของ iPad จะอยู่ที่เมนู Option ครับ อยู่ทางซ้าย คลิกเข้าไป นี่ครับ SimBrief Pilot ไอ ดี อยู่ตรงไหน ย้อนกลับไปที่ SimBrief อีกครั้งครับ Pilot ไอ ดี อยู่ตรงนี้ครับ Your SimBrief Data Pilot ไอ ดี ก็คลิก Copy มาครับ แล้วก็ไปวาง เออ ผมลืมไปเนาะ เดี๋ยวนะ โอเค คลิก Copy แล้วก็ไปที่โปรแกรม Microsoft อีกทีหนึ่ง Flight Sim วางลงไปตรง SimBrief Pilot ไอ ดี ตัวนี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จ เสร็จแล้วก็ไปที่ Dashboard ครับ คลิก SimBrief มันก็จะดึงข้อมูล Flight plan จาก SimBrief เข้ามาให้ อีกจุดหนึ่งที่เราจะดึงได้คือตรง Payload ครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งที่ SimBrief ตรงนี้ มันก็จะดึง Zero Fuel Weight กับปริมาณน้ำมันที่ใช้เข้ามาให้ เราจะเติมเข้าไปในเครื่อง เราก็กด Apply Load ตัวนี้ครับ แต่ถ้าใครอยากเพิ่มปริมาณน้ำมันก็เพิ่มซะก่อน ปกติผมจะเพิ่มสักตันหนึ่ง เมื่อกี้ ห้าพันสี่ร้อย ผมก็โอ้โห พันห้าร้อย ก็ได้ แล้วผมก็ Apply Load เข้าไป พอ Apply Load มันเลือกได้ว่าเป็นระยะเวลาในการ boarding กับเติมน้ำมันอะว่าจะเอาแบบเรียวเลยไหม แต่มันก็นานมากครับ สี่สิบ นาที ผมว่าไม่น่าจะมีใครเลือกเนาะ ผมส่วนใหญ่ผมจะเลือก fast ก็พอ เพราะมันประมาณ ห้า นาที เรากรอกพวกข้อมูลใน MacDo อ่ะ มันก็ประมาณนี้ ผมก็จะเลือก fast เข้าไป แต่ถ้าใครอยากเร็วสุดก็ instant เข้าไปเลย มันก็จะทำให้เลยเรียบร้อย เติมน้ำมันเรียบร้อยเลย มีอีกจุดหนึ่งครับที่โหลดข้อมูลจาก SimBrief ได้ก็คือที่ MacDo ไปที่หน้า init A ครับ จะมีคำสั่ง init request นะครับ ก็คลิกลงไปเลย แต่ถ้ามือใหม่จริงๆ อยากกรอกเองก็ไม่ต้องคลิกนะครับ เพราะถ้าคลิกแล้วมันมันก็จะขึ้นมาแล้วอัตโนมัติ มือใหม่สุดๆ อยากลองกรอกผมว่าก็ดีครับ ก็เป็นการฝึกไปด้วย แต่ถ้าอยากเร็วหน่อยก็กด init request ไปครับ มันก็จะโหลดข้อมูลจาก SimBrief เข้ามาเหมือนกันปึ๊บ เข้ามาเรียบร้อยหน้า init A เรียบร้อย แต่ว่ามันไม่ได้โหลดทั้งหมดนะครับ เราต้องไปกรอกข้อมูลบางส่วน ก็จะไปที่หน้า Flight plan ครับ ต้องกำหนดว่าขึ้นจากรันเวย์ไหน ไปลงรันเวย์ไหน เราก็เปิด SimBrief Panel ที่เราโหลดสักครู่นี้ขึ้นมาครับ เลื่อนลงไป มันก็จะมีข้อมูลว่า วี ที บี เอส ขึ้น ศูนย์สอง ซ้ายเนาะ แล้วก็คลิกไปตรง วี ที บี เอส ครับ Departure ศูนย์สอง ซ้าย ซิดเป็นอะไรก็ดูที่ SimBrief นี่ครับ Vango one Foxtrot ใช้ลูกศรเลื่อนนะครับ Vango one Foxtrot กดเข้าไป Transition ไม่น่ามีก็ Insert เลยครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกขาลงครับ วี ที เอส พี เลือก Arrival เมื่อกี้เราเป็น แอล เอส สองเจ็ด เนาะ ก็นี่ครับ แอล เอส สองเจ็ด Star ชื่อว่า Safsa วัน Delta ใช้ลูกศรเลื่อนหาครับ คลิกเข้าไป มี Transition ไหม ไม่มีก็ Insert แค่นี้ครับ การดึงข้อมูลจาก Simbrief เข้ามาก็สำเร็จแล้ว นอกนั้นก็เป็นการตรวจสอบ Flight plan ตามปกติ อันไหนที่มันชื่อเดียวกัน เราก็เชื่อมมัน ก็ลบส่วนที่เป็น discon ทิ้งไป คลิกตัว ซี แอล อาร์ clear เนี่ยครับ จนกว่ามันจะขึ้นตัวอักษรว่า ซี แอล อาร์ แล้วเราก็กดลบบรรทัดนั้นทิ้งได้ สมมุติว่า Airway ต่างๆ Waypoint ต่างๆ เรียบร้อยเนาะ เราก็จะไปกรอกหน้า init B ก็กดคลิก init ครับ แล้วก็ลูกลูกศรขวา มันจะไปหน้า init B เนาะ Zero Fuel Weight เราใช้คลิกหนึ่งครั้ง Block Fuel ก็คลิกหนึ่งครั้ง ขึ้นมาเองไม่ต้องกรอก พอเรากด Zero Fuel Weight กับ Block Fuel แล้วเนี่ยครับ เราก็ไปที่ iPad อีกทีหนึ่ง เพื่อจะคำนวณความเร็วในการ Take off คลิกที่เมนู Take off ครับ ซิงค์ข้อมูลจากเข้ามา แล้วก็คลิก Calculate เลย ส่งข้อมูลไปที่ เอฟ เอ็ม จี เอส ก็คือ MacDo อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปที่ MacDo ครับ ไปดูที่หน้า Performance เราจะ Manual Key ก็ได้ หรือเราจะคลิก Confirm to Data เพื่อประหยัดเวลาก็ได้ครับ มันก็จะดึงข้อมูลทั้งหมดเข้ามา ทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นส่วนที่เกี่ยวกับ Simbrief ที่เราโหลดเข้ามาในเครื่องได้ครับ ลองลองทำกันดูนะครับ ผมพูดไปช้าไปเร็วไปยังไงก็กดหยุดแล้วกดเลื่อนดู หรือถ้ายังไม่เข้าใจพิมพ์ถามเข้ามาเพิ่มก็ได้ครับ มีตรงไหนอีกเนาะอ๋อ อันนี้สำหรับคนที่ไม่มี จี เอส เอ็กซ์ นะครับ ถ้ามี จี เอส เอ็กซ์ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่ต้องเติมเข้าไป สำหรับคนที่มี จี เอส เอ็กซ์ ครับ ขึ้นไปที่เมนู จี เอส เอ็กซ์ ข้างบน คลิกให้เมนูมันแสดงขึ้นมาครับ แล้วเลือก จี เอส เอ็กซ์ Setting ตรงที่เราต้องใส่คือนี่ครับ username ก็เราก็ไปเอา username จาก SimBrief มาเหมือนเมื่อกี้นี้ตอนที่เราใส่ไปใน SimBrief Panel ครั้งแรกครับ เราก็มาใส่ตรงนี้ แค่นี้เองครับ แล้วก็เสร็จแล้ว แล้วก็ปิดออกไป เอ่อพอใส่แล้วกด apply หรือกดโอเคนะครับ แล้วก็ปิดออกไป แล้วก็กลับไปที่เมนู Sim เอ่อ จี เอส เอ็กซ์ อีกทีหนึ่งคลิกตรงนี้ครับ SimBrief โอเคเนี่ย บางทีมันจะเป็นไม่ใช่สีเขียวเนาะอาจจะเป็นสีแดงแล้วกดคลิกให้มันให้มันโหลดข้อมูลเข้ามา จี เอส เอ็กซ์ ก็จะดึงข้อมูลจาก SimBrief เข้ามาด้วย เวลาเราจะเติมน้ำมันหรือ boarding ผู้โดยสาร จี เอส เอ็กซ์ ก็จะทำตาม SimBrief ด้วย น่าจะหมดแค่นี้แล้วเนาะถ้าที่ผมจำได้ โอเค ดูแล้วยังไม่เข้าใจติดใจสงสัยหรืออยากให้ผมเพิ่มเติมอะไรก็ทักมาส่งข้อความมาบอกได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ